อยากให้ ID โตต้องคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับผมกี้นะครับ stream อยู่ที่ YouTube ทุกวันตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ ใครที่อยากดูเกมเต็มหรือว่าอยากเข้ามาจอยเนี่ย ก็กดติดตามเอาไว้แล้วก็เข้ามาพบกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำสิ่งที่ต้องทำใน 1 วันของเกม Summoners War Chronicles แบบคุ้มค่าคุ้มเวลากันครับ เนื้อหาในคลิปเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ดูคลิปสิ่งที่ต้องทำใน 1 วันแบบ basic มาแล้ว เพราะมันจะมีข้อมูลบางส่วนที่ผมพูดไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นเนี่ยก็ pause คลิปนี้เอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ไปกดที่ลิงก์ด้านล่าง เข้าไปดูคลิป basic ก่อนได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะแบ่งการฟาร์มออกเป็น 2 แผนใหญ่ๆครับ แผนแรกสำหรับวันจันทร์พุธศุกร์เป็นวันแห่งการเล่นมือ และแผนวันอังคารพฤหัสเสาร์เป็นวันแห่งการฟาร์มโดยเฉพาะครับ เหตุผลที่ผมแบ่งการฟาร์มออกเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าผมอิงจากตัว dungeon รอยแยกครับ โดยในวันจันทร์พุธศุกร์จะเป็นวันที่รอยแยกซากปรักหักพังทลายเปิด ซึ่ง dungeon นี้เนี่ย auto ไม่ได้นะครับ ถ้าเราเปิด auto เนี่ยหลังจากที่ตัวละครเราตีมอนจนจบ 2 ห้องแรกแล้วเนี่ยมันจะเดินกลับไปที่จุดเริ่มต้น แล้วก็ไม่ไปไหนต่อ ถ้า auto ยกตีรับรองได้เลยว่าไม่ได้ไปไหนกันพอดีครับ ส่วนวันอังคารพฤหัสเสาร์เนี่ยจะเป็นวันที่รอยแยกเกาะฟากฟ้าบิดเบี้ยวเปิด dungeon นี้เนี่ย auto ได้ง่ายกว่า แล้วก็มีเงื่อนไขในการตีบอสนิดเดียวเท่านั้นเอง ในวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยเราจะเริ่มกันที่ความท้าทายรายวันของพา summoner กิจกรรมใหม่ ตามด้วย quest เนื้อเรื่องและบันทึกองครักษ์ บันทึกองครักษ์คืออะไร บันทึกองครักษ์จะประกอบไปด้วยบันทึกการผจญภัย dungeon ประจำพื้นที่ และเนื้อเรื่อง monster ครับ ซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าให้ของรางวัลคุ้มค่าคุ้มเวลามากๆ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกเนี่ยก็มากดทำกันนะครับ รวมถึงเรื่องที่ผมไม่อยากจะให้พลาดเลยเนี่ยก็คือในหัวข้อของเนื้อเรื่อง monster ตรงนี้เนี่ยจะเป็น quest ที่พอเราทำสำเร็จแล้วนะครับ เราจะได้รับตัว monster ตัวนั้นๆมาเลยสำหรับใครที่ยังมีมอนไม่เยอะหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เข้ามาเล่นตรงนี้ก่อนครับ เพื่อหา monster ที่เหมาะในการฟาร์ม ตัวอย่างเช่นแมวลม หรือว่าเรเวนไฟ โดยเฉพาะแมวลมที่ทำ rune ได้ง่าย แล้วก็ไปได้ในหลาย ๆ dungeon เลยครับ อีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำก็คือเรเวนไฟครับ เรเวนไฟเนี่ยเป็น monster 5 ดาว เหมาะกับการลง dungeon โดยเฉพาะกับ dungeon ที่กำลังจะเข้ามาใน patch หน้านารากะ เนื่องจากตัวเรเวนไฟเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีที่ทะลุ def ทำให้เขาเนี่ยสามารถทำ damage ได้รุนแรงมากๆเลยครับ ถัดมาก็คือ quest guild ผมได้อธิบายไปแล้วในคลิปสิ่งที่ต้องทำใน 1 วันของเกม Summoners War Chronicles แบบ basic ก็ไปย้อนดูได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เพื่อนๆชอบลืมกันก็คือ dungeon ลับ สำหรับเจ้าตัว dungeon ลับเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดของโถงไครอสครับให้เราเข้ามาที่โถงไครอสแล้วก็เลือกที่อันแรกสุดเลย dungeon ลับ ใน dungeon ลับที่ผมอยากให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามัน drop ของที่ค่อนข้างจะดีครับ นั่นก็คือตัวลมหายใจแห่งชีวิต แล้วก็เศษชิ้นส่วน monster ต่างๆ ตามโถงที่เราลงไปครับ ในตรงนี้เนี่ยเราสามารถลงได้ 10 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์ ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่อยากจะให้เพื่อนๆพลาดกันครับ อย่าลืมเข้ามาลงกันนะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการไต่หอ ห้องลับ ห้องพิเศษครับ ในเกม Summoners War Chronicles เนี่ยจะมีห้อง <coughs> หอ ให้เราได้ไต่ขึ้นไปเพื่อรับของรางวัลต่างๆครับ โดยเจ้าหอนี้เนี่ยจะ reset ทุกๆเดือนสำหรับคนที่ค่าพลังยังน้อยอยู่ ผมแนะนำให้นานๆมาลงทีดีกว่า เอาเวลาที่เรามีเนี่ยไปดันค่าพลังให้สูง เราค่อยมาไต่รวดเดียวก็ยังไม่สายครับ และสิ่งสุดท้ายของวันจันทร์พุธศุกร์ที่ผมอยากแนะนำให้ทำเนี่ยก็คือ dungeon จู่โจมครับ เราจะลงคุกสายหมอก หรือว่าจะปราสาทเงาขาว รีหาถั่วงอกยาวๆเนี่ยอันไหนก็ได้ แล้วแต่ว่าเราไหวอันไหนครับ ในส่วนของวันอังคารพฤหัสเสาร์เนี่ยผมจะวางแผนเอาไว้ตามนี้เลยครับ เราจะเริ่มกันที่ความท้าทายรายวันของพา summoner เหมือนเดิม ตามด้วยกิจกรรมใหม่ quest เนื้อเรื่อง แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่รวมบันทึกองครักษ์นะครับ ถัดมาก็จะเป็น quest guild และสุดท้ายเนี่ยผมก็จะทำการ auto เกาะฟากฟ้าบิดเบี้ยวเพื่อฟาร์มโกลและศิลาสวงสวรรค์ทั้งวันครับ ส่วนวิธีการฟาร์มก็ง่ายๆครับ แค่เราสร้างห้องแล้วก็มองหาถั่วงอก แล้วก็ลงไป auto ชิวๆ แต่พอถึงห้องบอสแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องหันกลับมาเช็คนิดนึงครับว่าบอสเนี่ยมันได้รับ buff อมตะจากแท่นปล่อยพลังเวทหรือเปล่า ถ้าเกิดมันได้ buff ตรงนี้เนี่ยก็แค่หันกลับมาแล้วก็ตีสักหนึ่งทีครับ แค่นี้เส้นทางเศรษฐีก็อยู่ไม่ไกลแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ได้นะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามารอติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
一つ二つ選ぶように身にまと。